กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เรามากับทุน470 บาทของเรานะกับเกมมาจองเว2รูรักของเราเหมือนเดิมนะ คลาดกันไม่ได้จริงๆนะหนีไปเกมอื่นก็กลับมาจองเวอยู่ดี มาไปที่เพชร5 บาทดีกว่ามา
快点吧，我等的花都谢了。
ไปดอกแรกจังหวะนี้ว่ะ3 3 3 2แรก3 2มาต้องคุยเลยว่า3เฮ้ยเรียบร้อยวายคู่ยังได้อยู่วายคู่อยู่ใกล้ไม่ไหลวะไอ้ทิศไอ้ชายโอ้โหให้มันลงให้มันไหลน้อยโอ้โหทีเดียว ดอกแรกกระแทกใจ ดอกต่อไปก็เงียบโอ้โหจะเหงาเกินไปแล้วโอ้โหใช่ อวยนิดอวยหน่อยไม่ได้เลยนะ วันนี้อวยหน่อยไม่ได้เลยนะแล้วเฮ้ยสี่เหลี่ยมไหลจะมานี่สองกลมเข้ามา3ช่องแรกโอ้โหหมดแผงไปหนึ่งทีหมดแผงไปอีกหนึ่งทีแล้วก็โอ้โหไหลว่ะ140ว่ะโอ้โห ว่าไม่ได้ไงเมื่อกี้บอกว่ามันไม่แตกมันแตกเฉยเลย โอ้โห จะเป็นวันของเขาหรือเปล่านะจังหวะนี้แล้วก็วายมาไม่ได้หาเหวอะไรเลยแล้วก็เงียบเหงากันตามระเบียบอีก 2-3 ไม้แล้วแตกมา1 บาทแล้วก็เหงาอยู่ดีนะ อย่าโอ้โห กำลังจะบอกว่าอย่าเหงาได้ไหมล่ะไอ้ห่าเอ้ยมาเลย3 ฟองโอ้โหลูกรักเขาจริงๆ โอ้เขามากับเกลือหรือเปล่าไม่รู้นะต้องรอดูก่อนนะโอ้มันแตกแล้วมันชอบมากับเกลือเอ้ย ว่าไม่ได้นะ นะ วายอุตส่าห์มา แซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เลยนะแซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เลยนะแซวนิดแซวหน่อยเฮ้ย2ไหลไปจังหวะนี้แล้วก็3ช่องแรกโอ้ย3ไม่มาฮะเฮ้ย3ช่องแรกทำไมมันไม่มาวะ โอ้โห จังหวะนี้ อย่าบอกนะว่า15 บาทโอ้โหไม้สุดท้ายแล้วนะ แตกหน่อย2ขีด2ขีดไหลไปจังหวะนี้5กลม5กลมแตกไหลไปจังหวะนี้วายขนาดนั้นโอ้โห วายโคตรเยอะไม่มีเหี้ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยโอ้โหย่า โอ้2ขีด2ขีด2ทำไม2ขีด ทำไม2ขีดมันไม่มาวะช่อง2นะ โอ้91 บาทโอ้เจริญพระไอ้ห่าเอ้ย อ่ะทำไมมันก็แตกวะ โอ้แต่มึงแตกน้อยเกิน โอ้ไอ้ทิศสวายคูรูขีดจังหวะนี้หมดแผงไปแล้วหนึ่งทีแล้วก็ วายมาวายโอ้ย นิดเดียวทำไมมันไม่ไหลวะมันไหลน้อยวะวายคู่อีกแล้วจังหวะนี้โอ้โหไหล5ขีดไปหนึ่งทีแล้วก็5กลมแล้วก็ โอ้ยไหล 2-3 ทีดิวะไหล 5-6 ทีติดดิวะ โอ้โหให้มันไหลบ้างไอ้ทิศเอ้ยดูฟรีเกมมึงก็ให้กูแค่90เอง โอ้โหแตกนอกก็ได้ถ้าแตกในไม่ได้นะโอ้โห ยอดชาย กูต้องเติมเท่าไหร่นี่กว่าจะแตกในให้กูเนี่ยโอ้โห ไอทิศไอทิศไอทิศโอ้โหอย่างเหงาจังหวะนี้ ไม่รู้อะไรบ้างเลยไอ้ห่าเอ้ย โอ้มา ทุนกูก็ขึ้นลงนะทุนเราเมื่อกี้มันเท่าไหร่วะ600หรือเปล่า ไม่ได้ดูเลยกดเพลิน นี่ไงขึ้นมา600แล้ว เอ้ย ถามมา600ขึ้นมา600ขึ้นลงก็ยังดีกว่าขาดทุนนะโอ้โห ปั่นทั้งนานทุนบานชิบหาย ไอ้ห่าเอ้ย มาจังหวะนี้5กลมไหลไป5ขีดมา5ขีดไม่มีนะมี ไอ้ฟองทองทองไอ้ฟองทองทองมาอีกแล้วไอ้ไข่ทองคำไอ้ไข่มังกรไอ้ ไข่มังคุย เอ้ยมาโอ้โหสัก3ฟองนี่ตกตุลงมา3ฟองทีเดียวดิป่ะ โอ้ขอไม่ได้เลยเฮ้ยวายคู่มาจังหวะนี้ภาษาจีนไหลไปแล้ว1ทีแล้วก็3กลมแล้วก็โอ้โห5ขีดนึกว่า5ขีดจะไหลวะเฮ้ยโอ้โห มาจากไหนเนาะ 4ฟองวะ4ฟองจังหวะนี้มึงจะให้กูเท่าไหร่อะ เมื่อกี้3ฟองมาให้กู90อะ4ฟองกูขอสัก กูขอ1,100ก็ได้อะ กูขอไม่เยอะหรอก ขอ1,100ได้กูหยุดเลยอะโอ้โห โอ้โห เอ้ยมาอยู่ว่ะมาอยู่ว่ะ ว่าไม่ได้นะว่าไม่ได้นะโอ้โหเอ้ยไหลไป5ขีดจังหวะนี้วาย4ตัวโอ้โห แตกน้อยจังวะโอ้2ขีด2ขีดช่องแรก2ขีดช่องแรก2ขีด2โอ้โห2กลมมาทำคุยเลยวะ ทำไมไม่เป็น2ขีดวะ โอ้โห หาเอ้ย ดูนะ โอ้โหไม้สุดท้ายแล้วนะ เอ้ยวายคู่วาย3ตัววาย3ตัวยังไหลอยู่วาย3ตัว โอ้โห4ฟอง200แม่เจ้า219บาท โอ้โหไปเบ็ด10บาท หรือเบ็ดยี่ดีวะ
好歹让我吃一个嘛。
เบ็ดยี่ เบ็ด10บาทนี่แหละโอ้โหหลายใจอะฮะ อย่าเลยอย่าห้าวเลย แตกนิดแตกหน่อยมาขยับเบ็ดนิสัยเสียแล้วกูนิสัยเสียแล้วทำไมไม่ปรับ bet ยี่ทำไมไม่ปรับ bet ยี่วะทำไมกูไม่ปรับ bet ยี่ ไม่ละ bet 10นี่แหละ อย่าห้าวเลยกูเนี่ยอย่าห้าวเลย
娃娃。
2หมาจังหวะนี้แล้วก็โอ้ย ไป โอ้ไปแล้วก็เหงานะ แตกนิดแตกหน่อยนะแตกนิดแตกหน่อยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยผู้ยอดชายมาจากไหนนะ ผู้ยอดชายโอ้3ฟองอยู่ดีตกมาจากไหนนะ กูไม่คาดหวังอะไรกับมึงหรอกว่ามึงเกลืออีกแล้วอะ2กลม2กลมไหลไปจังหวะนี้กับ2ขีด2ขีดไหลไปอีกทีจังหวะนี้กับ5 5มาหรือเปล่า3ไปแล้ว5มาโอ้ย5ไม่มาว่ะโอ้ประเทศไทย พระเจ้าโอ้โห ไป4ไม้สุดท้าย4ไม้สุดท้ายไหล5ขีดไหล5ขีดได้แล้วทันทีไหล2ขีดไหม2ขีด เป็นอะไรทั้งหนา2ขีดช่องแรกเนี่ยทำไมมันไม่ลงให้กูสิวะดูตอนมันลงมันก็ไม่มีคู่ของมันไงโอ้โห ไป ไปโอ้โหมา อะไรอีก2ขีดไหม กูละเชื่อ โอ้185ว่ะ เบ็ด10 บาทกู185ว่ะ โอ้ให้มันแตกตูมตามสักทีเถอะนะไอ้ชายโอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้อย่าทำตัวเหมือนวัวขี้เกียจกระโดดโอ้โหอุตส่าห์หนีกลับมาจองแล้วนะ โอ้อย่าบอกว่าเกลือนะกระโดดเอาเกลือก็ไม่เอาเหมือนมาจองนะ โอ้ยหาเอ้ยกระโดดหมุนหลอกกูแทบเป็นแทบตายห่า เข้าชุดเดียวแถวเดียวโอ้โห คุณพระ กูละจะรู้ว่าเอ้ยวายจังหวะนี้5โอ้โหไหล2โอ้โหอีก2มันเป็น3ว่ะแต่2มาก็น่าจะมา ทำไมวะไอ้2โอ้โห ไปหวายคู่อีกแล้วจังหวะนี้ไหลไปหนึ่งที5ถึงไหมโอ้5ไม่ถึงว่ะ5กลมกับ5ขีดสลับที่กัน เอ้ย2ไอ้3โอ้โหไอ้3แถวแรกมันไม่มาอีกแล้ว โอ้โห โอ้ย ไป2เฮ้ย2ฟองว่ะ ทำไมไม่ตกโผล่มา3ฟองสักทีดิ ตกมา3ซิวายมาจังหวะนี้2ขีดไหลไปแล้วหนึ่งทีแล้วก็ ไม่ไหลวะโอ้โหนึกว่ามันจะไหลให้หน่อยเถอะไอ้ที่เอ้ยโอ้ยชายเฮ้ยภาษาจีนจังหวะนี้แล้วก็5ไหลไปแล้วหนึ่งที5โอ้5โอ้5ขีด5ขีดช่อง3มา โอ้ไอทิศเอ้ยโอ้ยไหลภาษาจีนแล้วก็ไหล5โอ้ยไม่คาดหวังแล้ว5กลมมันมาจ่อขนาดนั้นเอ้ยภาษาจีนไหลไปแล้วหนึ่งทีแล้วก็หวายมาจังหวะนี้2กลมไหลกับ3ไปแล้วหนึ่งทีสี่เหลี่ยมไหลไปอีกทีหนึ่งเป็นวายกูเราอุ้ยวายกูแตกไหมยังวะโอ้ย ตายอยู่โอ้โหแต่วายกูมันแตกน้อยเกินเกี้ย โอ้โหไปที่เบ็ด20ดีกว่าโอ้โห30ไม่ไหว20ไม่ห้าวไม่ห้าว นี่แหละเพราะกูห้าวเนี่ยกูหมดเร็วนะ แต่ตอนขึ้นเนี่ยปรับเบ็ดเอาไงห้าวไงคิดว่าจะปั่นได้ไงชิบหายล่วงเป็นมะม่วงเลยกูโอ้โหไปจังหวะนี้5แล้วก็ ไป5แล้วเอ้ยอย่างเหงาดีวะไหลสักทีทีนา2โอ้ย2ขีดนะ2ขีดมาจังหวะนี้กับเฮ้ย1ฟองเฮ้ยแตกไปเรียบร้อยตกลงมาโอ้โหกูนึกว่าจะไม่แตกโอ้ย เรียบร้อยโอ้พีเคกูไป20อย่าเกลือนะขอร้องนะ ขอร้องเถอะให้กูสักทีเถอะนะ โอ้โหเอ้ยแตกเอ้ยจังหวะนี้2กลม2กลมไหลเป็นวายไปแล้วหนึ่งทีวายคาบ2ขีดไปแล้วหนึ่งที3กลมจอดนอนรออยู่กับ5แล้วก็ภาษาจีนหรือเปล่าโอ้ยภาษาจีนไม่ไหล โอ้ยทำไมวะทำไมไม่ไหลวะ แต่ก็แตกอยู่ เฮ้ยห้ากลมห้ากลมไหลไปเรื่องทีแล้วก็อะไรต่อวะห้าโอ้ยเงาเงาจะบอกว่าเหงา รั่วไปหมดแล้วกูนี่พูด โอ้พูดไม่เป็นภาษาแล้ว เหงาเลยจังหวะนี้เหงาเลยเฮ้ย หวายสี่ตัวจังหวะนี้ระเบิดไปแล้วหนึ่งทีแล้วก็2 2 2เฮ้ยสองหมาโอ้โหหวายสี่ตัวเหมือนเดิมหวายสี่ตัวเหมือนเดิมดู2,000โอ้โห2,000โอ้ยเรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห3,000โอ้โห3,800 บาท โอ้โห มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมจังหวะนี้สองโอ้โหไม่ไหลโอ้โห เฮ้ยสองไม้สองไม้อีกสองไม้เอ้ยอีกไม้หนึ่งไม้หนึ่งอุ้ยแตกหมาเป็นหวายจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหสองขีดช่องแรกโอ้โหทำไมมันไม่ตกลงมาโอ้โห โอ้โหแต่สวยอยู่3,400โอ้โห3,044 บาท โอ้เอาจัด โอ้ยลูกรักโอ้ กูนึกว่าจะเกลือแล้วเมื่อกี้นะโอ้โห เอ้ยหมุนเอาหมุนเอา โอ้ พอทุกคนเราขึ้นมาแล้วเราก็พอกูเล่นต่อกูเสียแน่นอน หากใครที่ชอบคลิปนี้นะหากใครที่ชอบคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมโอ้โหเจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้โหเอาจัดวันนี้โคตรเอาโอ้โห วันนี้ที่รอคอยมานานเนี่ยปกติกู ปั่นเข้าฟรีเกมได้แต่เกลือโอ้โห เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม จัดโคตรสุดโคตรสุด